Bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I had to bring it to the hood, like she Karen Civil when she keep on turning.
How to แต่งหน้าลุคไปเที่ยวผับเวียดนามตี 4 ไปเลย
ตีอะไร อีตูบอกว่ากูล้มไปเลย แล้วพอจนถึงหน้าบ้านไอ้ตูนพ่อไอ้ตูนมาช่วยยกอีกคนนึง
โอ้โคตรแย่โดนกาดไล่ออก
คืนนี้จ้างล้ม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบริงนะคะ brinkkty and
เฟรน
Friend คลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันที่เวียดนามสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาแต่งหน้ากันบ้างแต่รอบนี้ไม่ได้มาทำ howto คนเดียวเพราะว่า howto เรื่องนี้มันต้องมีเพื่อน เพราะวันนี้เราจะมาทำ howto แต่งหน้าลุคไปเที่ยวผับเวียดนาม
เออ
เลิศนะอันเนี้ยเลิศนะ
เอาเพลงมาไป หลังจากโควิดแล้วก็เริ่มเดินสายการเที่ยวผับเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่เพื่อนบอกว่ามึงมันปังวันนี้เราก็จะมาทำ
ใช่
howto แต่งหน้าให้ดูว่าเวลาปกติเราไปเที่ยวผับเราแต่งหน้าเรามีการแต่งอะไรยังไงบ้าง
ทิกอะไรยังไงอืม
จะปังยังไงก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้วยแล้วก็จะทดสอบรองพื้นก็คือเอาง่ายๆคือเราจะหาตอนนี้ 3 ทุ่มไปจนถึงตี 4 ไปเลย
ตีอะไร
อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ไปนะคะ อย่างแรกเลยคือเมาส์มอยก่อนว่าปกติไปเที่ยวผับอะพวกมึงแต่งหน้ายังไงแนวไหนกันบ้าง
ถ้ากูออกมาคาเฟ่ข้างนอกกูจะไม่ใช้รองพื้นเว้ยแต่คือไปผับอ่ะมันแบบอาทิตย์หนึ่งไป2 วันไงกูก็จะใช้รองพื้นแต่งหน้าจัดเต็มนิดนึง
อาทิตย์นึงมึงไปกี่วัน
ก็2 วัน สามคนกูก็ไปมึงกูยืนเต้นได้กูก็จะแบบใช้รองพื้นแต่งหน้าจัดเต็มก็คือผู้ชายต้องเห็นตั้งแต่กูเดินกูจะโทนส้มส้มส้มอมชมพูอะไรอย่างงี้เน้นแบบให้หน้ามันแน่นๆ
เออ ตัวล้มแต่หน้ากูไม่ล้ม คือถ้าไปคาเฟ่กูไม่ใช้รองพื้นกูไม่ทาจริงเว้ยแต่คือแบบเวลาไปผับเนี้ยมึงมันก็ต้องลงเว้ยแล้วคือกูอ่ะเป็นคนที่แบบหน้าแห้งใช่ปะเวลากูลงอ่ะก็จะใช้แบบอันที่มันไม่ทำให้หน้ากูมันอ่ะคือประมาณ8
เออใช่ ผู้คนมันพบเจอไง
ชั่วโมงอย่างเงี้ยหน้ามึงอ่ะห้ามมันห้ามแบบห้ามเยิ้มโทนสีที่กูจะใช้คือกูชอบแต่ก็เหมือนเดิมส้มๆแต่ปากกูจะเน้นปากให้มันเข้มไว้ก่อน
ทุกวัน
ส่วนของเราคือเราเน้นแต่งแบบให้เห็นอยู่แล้วคือถ้าเข้าผับหน้าต้องขาวกันพิเศษพอไฟตกว่าหน้ามันจะดูแบบ
ไบรท์ออร่
เออใช
ใช่ปะเข้า
่
าสวย
ใจปะแล้วคือทุกอย่าง
เออ
เออ
คือต้องเข้มตากูต้องบล็อกหางตากูยาวที่สุดปากกูต้องใหญ่ที่สุดผับที่ดีที่สุดของมึงที่มึงไปเที่ยวผับ
มอย ที่จีน กูมาค้นพบตัวเองเว้ยว่ากูชอบแบบสายฮิปฮอปตอนที่มันไปเรียนจีนอะไอ้บิงอะมันไลน์มาด่าเว้ยว่าแบบมึงเที่ยวได้ไงวะทุกอาทิตย์มึงบ้าป้ามึงดูแลตัวเองมีวันหนึ่งที่มันมาหาเว้ยมึง6 โมง6 โมงไม่เท่าไหร่วันที่สองคือเหนื่อยแล้วแล้วบิงก็แบบมึงขอร้องไปกับกูเหอะไปกับกูเออ
อย่างแรกเลยนะที่ผับที่จีนดีอันหนึ่งเพลงดีเพลงมันเป็นเพลงฮิปฮอปคือเราจะไม่ใช่สาย
เออ
EDM คือคนรอบตัวหน้าตาดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเขาเลี้ยงกูชอบมากตรงนี้
อันนี้คือชอบที่สุด
กูไปเกาหลีเหมือนกูเสียตัวไปแล้วอะ
ไม่ เขาจะแบบถึงเนื้อถึงตัวมากต่อให้ตุรกีนะที่
แบบ
ก็เต้นใครเต้นมันเออ
มันแบบ เต้นใครของใครของมันอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อืม
ฟรีด้วย ก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะที่เวียดนามเป็นไงแต่อย่างแรกเลยเดี๋ยวเราเริ่มแต่งก่อนแล้วเนื่องจากว่าเวลาไปเที่ยวผับอะผิวหน้าจะต้องเป๊ะเพราะบางทีแต่งไปเข้าผับปุ๊บออกมาจากผับหน้าเยิ้มไปไหน
แต่ง
อย่างแรกที่เราจะใช้วันนี้ก็คือเป็นตัวนี้นะคะของ Q Paste นะคะ Q Paste Evory Snow Oil Control Primer ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น primer เนื้อโกเอาไว้เป็นขั้นตอนแรกเพื่อเตรียมผิวก่อนลงรองพื้นเอาง่ายๆคือมันจะทำให้รองพื้นหรือว่าอะไรต่างๆในการลงต่อไปของพวกมึงอะติดทนมากขึ้นแล้วตัวเนี้ยเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อคุมมันเหมาะกับสภาพอากาศร้อนๆอย่างเวียดนามเนี่ยอากาศไม่ค่อยต่างจากเมืองไทยเอาง่ายๆคือตัวเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการควบคุมต่างๆยาวนานถึง 8 ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อเขาค่อนข้างบางเบาเกลี่ยง่ายสบายเหมือนหยดน้ำแล้วก็สดชื่นเหมือนกับไม่รู้สึกว่าเป็น primer นะคะช่วยล็อก makeup ให้ทนเหมือนเพิ่งแต่งหน้าเนี่ยหลังทาเป็นไงแห้งมัน matte ไปเลยเนาะ
มันซึมเร็วนะเอาจริงๆ
แบบเราก็ทำให้ผิวหน้าดูแบบเบลอรูขุมขนเราลง primer เสร็จเรียบร้อยเราก็จะทิ้งไว้แป๊บนึงจริงๆอะถ้าวันไหนไม่แต่งหน้าก็สามารถลงแค่ primer ได้เลยนะอย่างทริปนี้ที่เรามาเราก็ใช้ primer คู่กับรองพื้นหรือบางวันเราก็ใช้แค่รองพื้นอะเดี๋ยวจะขึ้นระหว่างวันให้ดูคือจะบอกว่าผิวทั้งวันมันก็ยังสวยอยู่เลยเนาะอันเนี้ย
อืมใช่ใช่
หน้ามันไม่เยิ้มแล้วหน้ามันก็ยังดูเป็นงานผิวอยู่นะแล้วก็ไม่ได้ดูหนักหน้าจนเกินไป ซึ่งตัวต่อไปที่เราจะใช้หลังจากลง primer วันนี้บิงกับเพื่อนจะใช้เป็นตัวนี้นะคะของ Q Paste ตัวนี้เป็น foundation ที่ดังมากๆของ Q Paste นะคะ Q Paste Evory Snow Ultra Light Foundation SPF 30 PA บวกบวกบวกนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็น foundation ที่ดังอยู่แล้วของ Q Paste มาในรูปแบบหลอดซึ่งใช้ง่ายมาก ถ้าตอนกลางวันบางทีจะใช้ N1 ผสม N2 แต่ตอนกลางคืนอะจัดไปเลยมึง
N1 เพราะว่าเราต้องสว่างที่สุด
หน้ากูจะต้องขาว ก็เดี๋ยววันนี้นะคะบิงอาจจะใช้เป็น N1 แล้วก็ผสมกับ N2 นิดนึง แต่เราจะ base หลักเป็น N1 เฟิร์นอาจจะใช้สีเดียวกับบิงส่วนปอมอาจจะใช้เป็น
ใช่
N1 เลยถูกไหม
อืม
ถ้าเป็นผิวขาวเหลืองขาวธรรมชาติจะใช้เป็นตัว
หลังอะไรอย่างเงี้ย
N นะคะ แต่ถ้าเป็นติดอมชมพูก็จะใช้เป็นตัว
ใช่
ตัว P
P อ่ะเริ่ม
คือเนื้ออันเนี้ยปอมทาแล้วปอมใช้มือเกลี่ยเลยเพราะว่าเนื้อสัมผัสมันนุ่มแล้วมันเกลี่ยง่ายปอมเป็นคนที่แบบสะดวกใช้มือใช่ปะก็จะแบบเกลี่ยไปเลย
คือตัวเนี้ยเขาจะเน้นความปกปิดในระดับกลางๆนะคะ สามารถใช้ได้ everyday look โดยที่แบบมันจะไม่ทำให้ผิวของเราดูหนาจนเกินไป แล้วก็อีกอย่างหนึงคือตัวนี้ของ Q Paste สามารถใช้ได้กับสภาพอากาศที่ร้อนอย่างแบบเมืองไทย หรือว่าที่เนี่ยอากาศเท่าๆกันเลยคือสามารถใช้ได้เพราะว่ามันค่อนข้างทนนะคะ แต่ยังเป็นงานผิวอยู่ ตัวนี้เนี่ยจะมี invisible snowflake นะคะ ที่กระจายแสงให้ผิวสามารถใช้ทาทับได้ แล้วก็ไม่ทำให้เป็นคราบ คุมมันนานถึง 8 ชั่วโมงนะคะ เที่ยวทั้งคืนก็หน้าไม่มัน กันเหงื่อแล้วก็ไม่มีน้ำหอมกับพาราเบนด้วยเอาง่ายๆคืองานผิวสุด
อันเนี้ยทั้งผับอะเห็นกูแน่นอนคืนเนี้ยไม่ต้องกลัว
กริบกริบกริบ คือราคามันไม่แพงเลยเว้ยคือใช้ไม่ต้องเสียดายเพราะว่า 30กรัมอะราคา399บาทแล้วคือเฉพาะแบบ
อืม
N1 อะอย่างที่เราใช้อะมันมี5กรัมด้วยเว้ย49บาทคุ้มมาก
โอ้ยราคาดีมากอะตอนนี้หน้าแล้วก็ลงผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วบอกเลยว่าผิวแบบเฮ้ยดีนะ
อันนี้เอ้ยแต่มันแบบมันกริบเข้าไปเลยอะคือปกติรองพื้นบางตัวมันจะเกลี่ยยากเก็ตป้าแต่เนี้ยคือง่าย
เออ อ่ะระหว่างแต่งหน้าเดี๋ยวเราจะชวนเพื่อนเมาเฟิร์นเล่าประสบการณ์เมาจนล้ม
อืม
คนที่ประสบการณ์เมาจนล้มอ่ะกูว่าอีเฟิร์นอ่ะบ่อย บิงไม่เคยเมาแล้วล้มอ่ะไม่เคยเอ้ากูแทบไม่เมา
เคยปะ เพราะมึงไม่แด
เอาก็มึงไม่กินไงคะมึงจะเอาอะไรมาล้ม
กเออ
แต่ส่วนใหญ่กูล้มเพราะกูเต้นแรงจนกูล้ม
ใช่
ก็กูแบบมีครั้งหนึ่งก็คือนานมาแล้วแหละอยู่กับไอ้ตูนตอนนั้นน่ะแล้วก็ไปเที่ยวผับที่หนึ่งใช่ไหมก็แดกแดกปกติแล้วเหมือนตอนนั้นอ่ะกูก็เดินไปหาเพื่อนกูที่อีกที่หนึ่งอ่ะก็ยังกระแดะอ่ะแล้วกูไปล้ม <laughs> หน้าตรงแบบเดโมแล้วกูก็ยังไม่สนใจก็ว่าโอเคกูใส่ส้นสูงกูเดินต่อไปได้ ก็เดินกูก็ไปหาเพื่อนกูแบบนึงแล้วกูก็เดินกลับมาปกติเว้ยแล้วกูก็เดินหาตูนอ่ะก็ยืนอยู่กับอีตูนสักแป๊บหนึ่งแล้วสักพักก็แบบตูนตูนกูไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
อืม
<laughs> ระหว่างนั้นกูเดินปุ๊บ อีตูนบอกว่ากูล้มไปเลย ก็อีตูนก็แบบก็คือเหมือนก็มาช่วยกูพยุงไปเข้าห้องน้ำแล้วพอจนถึงหน้าบ้านไอตูนพ่อไอตูนมาช่วยยกอีกคนนึง
อ๋อ
โอ้โคตรแย่อะเฟิร์น
ไม่แล้วไอตูนก็เลยปล่อยกูนอนในห้องน้ำบ้านมันอะมึง
กูเคยแบบเมาที่จีนเว้ยที่จีนคือกูโดนแบบโดนกาดไล่ออก ต้องบอกก่อนคือเขาว่ากินเหล้ากับแบบผสมชาแบบชาเขียวอะนั่นแหละแล้วกูก็กินหนักมากเว้ยกูก็เต้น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 แล้วคือใครมาชนกับกูกูก็กินหมดกูก็แบบภาพตัดไปเลยเว้ยคือตอนนั้นกูจำไม่ได้เลยเว้ยจำได้แค่ว่าเหมือนแบบมีคนไล่กูออกแล้วคือตื่นมาตอนเช้าคือจำไม่ได้ว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็คือพีคมาก
อืม อืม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  หนัก เฮ้ยแต่จะบอกว่าเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งคือพูดถึงเรื่องผับที่จีนที่ปอมบอกอะคือเป็นผับที่เป็นการไปผับที่เกมเยอะคือสารพัดเกมแบบว่ามีเกมอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเว้ยซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยเห็นที่ไหนแบบ
เพราะว่ากลัว เออ อืม
คือส่วนใหญ่เวลาไปเราจะเต้น
เป็นเกมแบบนี้เนาะ
เรา
ป้า
เออ
จะเต้นเออ
แต่อันนี้เขาจะเล่นเกม
ส่วนตุรกีเนี่ยกูยืนหนึ่งเรื่องเต้น
โอ้ย ส่วนตัวกูไม่ชอบผับที่มันเบียดมากจนที่ไม่มี
มันเบียดม
อ๋อเออใช่ใช่
space ให้มัน
าก
ใช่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 
เต้นแล้วคือที่ตุรกีก็คือเบียดมากจนกูแบบบางทีกูจะย่อไอ้คนข้างหลังก็ถือแก้วแล้วเมาน้ำแม่ง
บุหรี่ไอเนี่ยเกือบโดนบุหรี่จี้หัว
หกใส่หัวกู แล้วอีบิงก็คือเต้นแบบเมามันเมามันกูก็ต้องกันมันอีกอ่ะกูก็เออกูแบบโอยก็เออไม่หนุกว่ะเสร็จแล้ว
กู contour เสร็จแล้ว นี่ไง contour เนี่ยหน้าเราต้องแบบ อ่ะตอนนี้ก็คือหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ step ต่อไปก็คือแต่งตากันเลยละกัน
อืม
ซึ่งเอาจริง palette ที่วันนี้จะให้ใช้ก็คือเราพกมาเผื่อเพื่อนด้วยเป็นของ
อืม
Cupid เหมือนกันเป็นตัว
เลิศ
Eye and Cheek อันนี้คือตอบโจทย์มากเพราะว่าในนี้มันมีทั้งแก้มแล้วก็
ปาก
Eye and Cheek ปาก ซึ่งอันเนี้ยเขาจะมีทั้งหมด4สี เวลาไปผับเราจะใส่สีเข้ม เพราะฉะนั้นเราต้องเข้มๆ
เอ้ยอ๋อข้างล่างมันเป็นที่
เป็น
คือ
ปาก
ชีเป็นบัช
มันเป็นอย่างนี้ทุกคน
อ๋อก่อน
ออน
ข้างบนเป็นอายแชโดว์แบบนี้มีแบบ shimmer แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นที่ปัดแก้มแบบนี้ คือสวยมากให้ทุกคนดู2สีนี้ สีขวานะคะ เบอร์ 03 Classy Brown แล้วก็สีเบอร์ 5 นะคะ ฝั่งซ้าย Hot Berry นะคะ สีเบอร์ 5 สีของมิ้นก็จะลงสีอ่อนสุดก่อนสีนี้ แล้วเดี๋ยวใช้สีนี้ของปอมผสมกันเนี่ยเห็นว่าสีอันนี้มันจะออกแนวแบบออกโทนแบบน้ำตาล
แก้มกูมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสีส้ม แล้วก็เดี๋ยวเราใช้สีน้ำตาล คือบิงก็ชอบทาใต้ตาสีน้ำตาลช่วงนี้แบบทาตั้งแต่หัวตาไปเลยอย่างเงี้ยให้มันดูเหมือนตาตุยๆ เห็นว่าตามันจะดูแบบหลอนๆยานิดนึงอะไรเงี้ย <laughs> glitter เราขอข้ามมาใช้ palette อันนี้ ข้ามมาใช้ของเป็นเบอร์ 04 Sparky Pink นะคะ คืออันเนี้ยมันจะดูมีความแบบ everyday look มากกว่า คือเอาง่ายๆคือเบาๆ เวลาบิงไปเที่ยวผับแบบบิงจะชอบทา glitter เยอะ palette รุ่นนี้ของ Cupid อะ ดีงามถูกสี อันนี้ก็คือ everyday look มากๆ แล้วก็ใช้สีน้ำตาล อุ้ยของมึงก็สวย แดงปุยมูเฮ้ยแต่สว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 ย
คือประมาณจะแต่งแบบว่าเราก็จะไล่สีน้ำตาลไปข้างหลังแต่ตรงกลางก็จะเป็นสีส้มคือเอาง่ายๆว่าแบบสามสีที่ทาก็คือ blend มันไปเว้ยน้ำตาลข้างหลังส้มตรงกลางส้มอ่อนข้างหน้าแล้วก็ blend ด้วยสีน้ำตาลนะ
สีตาพร้อมต่อไปคือเราชอบมากคือ palette อันเนี้ยมันเลือกสีไว้ให้แล้วแบบตาเข้มนะแต่แก้มอะมึงห้ามเข้มมากไม่งั้นมันจะเหมือนเล่นนิ้ว
เออเออเออใช่ใช่ใช่
สำหรับลิปสติกที่วันนี้จะใช้กันนะคะ จะเป็นรุ่น Feel This Kiss นะคะ ตัวนี้จะเป็น lip stain เน้นเรื่องความติดทนเหมือนกัน สีที่เราจะใช้แกใช้สีเบอร์อะไรเฮ้ยเบอร์นี้สวยอะ
เราลองเบอร์ 8
เราเบอร์9 เมื่อกี้แอบลองแล้ว
งั้นเราใช้เบอร์ 9กับเบอร์ 8แล้วกัน
อันนี้มองก็ใช้เบอร์08นะคะก็ประมาณนี้คือแบบเหมาะกับ palette อันเมื่อกี้มาก
ส่วนวิงจะใช้09ก่อนนะคะ ใครทาสีเนี้ยผู้เข้าข้อดีของลิปรุ่นนี้คือเลยว่าคือทาแล้วปากไม่แห้งเว้ย
เฮ้ยพอผสมกันแล้วก็คือแบบเลิศมาก
เดี๋ยวอย่างสุดท้ายที่บิงจะใช้เนื่องจากว่าเราเป็นคนที่หน้ามันใช่ไหมบิงจะใช้อันนี้ตลอดก็คือจะใช้พวก translucent powder ซึ่งวันนี้เราจะใช้เป็นตัวนี้จาก Q Press นะคะ ก็คือเป็นแป้งเป็นกระปุกแบบนี้เลย Q Press Evory Snow Translucent Loose Powder นะคะ ตัวนี้จะเป็นแป้งฝุ่นเนื้อ glow นะคะ เนื้อแป้งบางเบาไร้น้ำหนักสามารถใช้หลังลงรองพื้นหรือว่าหลัง finish look ให้แบบผิวดูสวยได้เลย อันนี้นะคะจะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบไซส์นี้กับแบบขนาดพกพา ราคาน่ารักมากข้อดีคือเวลาทาทับไม่ทำให้เมคอัพของเราเปลี่ยนสีนะคะ ก็เดี๋ยวเราทากันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวไปดู finish look ของพวกเรากันค่ะ
Bag and I ain't gotta brag, I do this shit for real. When we was down and we had nothing, we had to share a meal. We put the shit in overdrive with no steering wheel. Shorty throw that thing back in a pair of heels, yeah, and she be riding on that thing like a Ferris wheel. Yeah, I love them dark skin, brown skin, caramel. You know I had to bring it to the hood, like she Karen Civil when she keep on turning head, cause when she walk that thing, jiggle, jiggle.
And we going back to back on them.
ตอนนี้นะคะเราก็พร้อมแล้วก็เดี๋ยวออกไปกันเลยค่ะว่าผับเวียดนามจะเป็นยังไง คืนนี้จ้างล้ม เดี๋ยวมาดูสภาพแล้วกันว่าใครจะเป็นยังไงนะคะตอนนี้นะคะเราก็ออกมาแล้วผับที่เราจะพาทุกคนไปชื่อว่า
แบมแบมหรือว่าอีกชื่อก็คือคอมมา
แบมแบ ม คือผับอันเนี้ยคือเราจองที่พักเอาไว้เผื่อให้เพื่อนแล้วก็คือเดิน3 นาที
เดินไปอ่ะเดินได้เดินกลับเนี่ยยังไงก่อน
ถึงแล้วนะคะ อันนี้คนเยอะนะเนี่ยหุยแล้วดูรถจอดดิ
ว่าอันเนี้ยอีโซ
เขามีอีเวนต์อะไรปะวะ
อันเนี้ยอีโซ
อันนี้คือโอ้โหต้องเข้าแล้วแหละ
Woman, let me be your woman. Woman, woman, woman.
เนี่ยไข่แดง
Lights, camera, action. I see you looking at my PIC. I know. 그게 땡겨 땡겨 좀 더 땡겨 봐봐 기똥차지. Zoom in, uh-huh. Zoom out.
กี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้เป็นเวลาตี 1แล้วหน้าเรายังผ่องต่อ
I'm feeling like a million bucks, yeah. Must be that million bucks, yeah. 오늘따라
ตอนนี้ก็ <coughs> ไม่ได้มา ตอนนี้ก็คือกลับมาถึงห้องแล้วนะคะ คนที่สั่งคือกู ไม่ได้แดกแต่กูจ่าย เมื่อกี้
กูเป็นคนไทย
บินมันช็อกเหลือเกิน4 ล้านปะ4 ล้าน 7 4 ล้าน 7แพง
4 ล้าน 4 ล้าน
เท่าไหร่วะ
กว่าชุดที่แม่งซื้อ
ไม่
7,000
เมื่อเช้าอีก
เอางี้คือเอาแต่4.7 ล้านอะคือ over 5,000ก็แบบประมาณ7 ล้าน7,000
7,000ก็ประมาณ7,000 7,000 แล้วคือเหล้าเนี่ย
7,000 แป๊บนึงกูเนี่ย คือจะบอกว่าให้ไปข้างบนน่ะดีกว่ามากๆนะคะ คือข้างล่างแบมแบมเนี่ยคือพักแต่คือราคาเอาจริงๆไม่ใช่ตลก
แต่ ป่วย
คือน้ำขวดหนึ่งแบบน้ำแร่ขวดหนึ่งประมาณ
ใช่
ฟิจิ
300
ไม่คือเมื่อกี้ดูบิลแล้วสองขวดอะประมาณ370,000ประมาณก็
ประมาณ 300-400 ประมาณ400 อ่ะเออ
ขวดละประมาณ 170 คือโหดมาก
อ่ะส่วนคนรอบข้างคือส่วนใหญ่มีแต่คนนานาชาติต่าง
แพงเลย
ต่างชาติต่างคือเราอะเป็นคนกินแบบเหล้าผสมน้ำเปล่าแต่พอเรารู้ว่าน้ำเปล่าขวดละ70เราพยายามที่จะแบบ
ชาติอะไรอย่างเงี้ยยับยับอะไรเงี้ย
เราจะกินเพียวแล้วก็
กินช็อตก็ได้ เออก็แบบ
บินมากูสั่ง โอเค แต่เดี๋ยวเราจะมาสรุปผิวหน้าให้ดูนะคะ
ไม่หาร
หลังจากที่ใช้ Cutepress ไปตั้งแต่แบบช่วง
3 ทุ่ม 3 ทุ่ม 3 ทุ่มครึ่งที่เราแต่งเสร็จ
3 ทุ่มตอนนี้ก็ประมาณจะตี 4แล้ว ก็คือส่วนตัวคิดว่าแบบ เฮ้ยให้ดูหน้าใกล้บ้
คือแบบ
คือแบบไม่มัน
า
ยังฉ่ำอยู่เลยเอาจริงป่ะ
เลยไม่มันเลยจริง
คือของไอ้ปอมอะคือพอปอมเป็นคนหน้าแห้งอะมันก็จะดูแบบผิวสวยอะแต่ของบิงก็ปกติหน้ามันคือถ้าสภาพเนี้ยเต้นขนาดเนี้ยคือมันก็จะแบบเยินแล้วแต่อันเนี้ยก็ยังแบบดูเป็นงานผิวที่ดูสวยอยู่ของเฟิร์นเป็นไง
ปกติเลยเออ ไม่เหลือแล้ว ของกูก็ยังโอเคยังไม่ค่อยมันแบบดูดีอะ
ๆพอจริงๆข้างในก็แอบร้อน
แต่ว่าแบบอันเนี้ยผิวยังดูแบบไอหนักว่ะ
ดูเหมือนสภาพตอนแรกที่เราออกไป
แต่ตอนเนี้ย
โอเค เอาเป็นว่าถ้าใครอยากได้ Cutepress นะคะ แล้วก็มาพาทุกคนมาแต่งหน้า แล้วก็พาไปเที่ยวผับเวียดนามนะคะ ตามที่ทุกคนขอเขาบอกผับเนี้ยดังที่สุด เอาเป็นว่าหวังทุกคนจะชอบคลิปนี้ ส่วนใครอยากตาม Cutepress เนี่ยก็
มึงหยุดพูดก่อนไหม
มึงตามึงตื่นหน่อย
เดี๋ยวจะเอา
ตี 4ไปเลย ส่วนใครอยากได้ Cutepress นะคะ ก็สามารถช้อปปิ้งได้ที่ Lazada Shopee หรือว่าทาง qpress.com เดี๋ยวเราจะขึ้นช่องทางจัดจำหน่ายให้ตรงนี้ หรือว่าตามห้างสรรพสินค้ามีหมดนะคะ บอกเลยว่างานผิวในราคาหลักร้อยเอาเป็นว่าคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะชอบค่ะ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ช่วยกด
แชร์ขอไปนอนก่อนไม่ไหว
แชร์
My neck, my back, my neck, my back, my neck, my back.
สภาพวันนี้นะคะ วันที่2หลังกลับมา เฮ้ย
ก็ยังเลิศ
ดีงาม คือ makeup แบบปังมาก อันนี้คือคืนที่2นะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณตี 3เป็นไง คิวเพ แล้วก็ดูสภาพเพื่อนนะ
สวยสุดในผับกูพูดเลย
ไหนเต้นยังไงในผับเมื่อกี้มึงเต้นไง
เป็นไง
Lick my pussy and my crack.
วันนี้เฟิร์นแต่งตัวแนว Y2K Y2K ต้องกลับไปตรวจ ATK ด้วย